อุปกรณ์นะคะก็จะประกอบด้วยขวดนะคะขวดดีท็อกซ์นะคะแล้วก็สายยางนะคะง่ายๆอันนี้นี่เอ่อถ้าซื้อก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนะคะสามสิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทแต่ว่าถ้าไม่ซื้อทำเองก็ได้นะคะสายยางอันนี้ก็เป็นสายยางตู้ปลาเนาะขวดอันนี้ก็ขวดน้ำดื่มนั่นแหละค่ะขวดน้ำดื่มทั่วไปแล้วก็ตัดซะแล้วก็เอาเชือกร้อยนะคะเอาเชือกร้อยฝานี้ก็เป็นฝาน้ำดื่มนะคะแล้วก็เจาะรูนะคะเอาสายมาเสียบนะคะสายนี้เนี่ยก็จะความยาวประมาณนี้ประมาณเมตรประมาณเมตรกว่าๆเนาะประมาณเมตรกว่าๆเมตรยี่สิบได้นะคะอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ถึงเวลาถ้าเราจะต้องดีท็อกซ์แล้วเราทำยังไงนะคะอ่านำน้ำมาค่ะ อ่าเราประกอบก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนิดนึงนะคะในการทำดีท็อกเนี่ยนะคะเราจะใช้สมุนไพรนะคะก็ขึ้นขึ้นอยู่กับภาวะร่างกายเรานะคะถ้าร่างกายเราร้อนเราใช้สมุนไพรฤทธิ์อะไรคะ ฤทธิ์เย็นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับสมดุลหยินและหยางถูกไหมคะร่างกายเราร้อนนะคะเราต้องใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นถ้าร่างกายเราเย็น ร้อนใช่ไหมคะถ้าร้อนเย็นคู่กัน ก็ใช้ทั้งคู่เลย ใช่ใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะผ่านความร้อน นะคะเพราะฉะนั้นให้เราเช็คตัวเองแต่ส่วนมากเนี่ยอากาศก็เป็นหนึ่งแล้วเพราะว่าอากาศร้อนนะคะแต่ถ้าเราขึ้นไปอยู่เหนือเนี่ยอากาศเย็น เราก็ต้องใช้ให้มันปรับสมดุลถ้าเราหนาวมากๆอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงว่ามันเย็นเราก็ใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนสมุนไพรฤทธิ์เย็นมีอะไรบ้างเรียนไปแล้ว เมื่อกี้เนี่ยมีใบเตย ย่านางหอมแซ่บผักบุ้งตำลึงนะคะพวกนี้ก็จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะฤทธิ์ร้อนมีอะไรบ้างคะ แต่เราคงไม่เอาคะน้าเข้าไปนะคะทำ <laughs> เราใช้ตะไคร้ขิงข่าตะไคร้นะคะก็เนี่ยเป็นฤทธิ์ฤทธิ์ร้อนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าร้อนเย็นผสมกันเราเอาน้ำสมุนไพรคลอโรฟิลฤทธิ์เย็นนะคะใส่น้ำอุ่นนิดนึงก็ได้อันนี้เราก็ผ่านร้อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกสมุนไพรให้ให้เหมาะกับตัวเราแต่ส่วนมากเลยนะคะส่วนมากแล้วเนี่ยจะใช้ฤทธิ์เย็นนะคะพอเราทำน้ำคลอโรฟิลแล้วเนี่ยนะคะเราก็เอามาใช้ประโยชน์ในการทำดีท็อกซ์นะคะถ้าเราไม่ใช้น้ำคลอโรฟิลเราใช้น้ำอุ่นได้หรือเปล่า น้ำธรรมดา ได้ทำอะไรก็ได้ให้พิษมันออกอ่ะจะเก็บไว้ทำไมอะคะ เนาะ ถ้ามันไม่ออกเนี่ยรำคาญอึดอัดแถมเวลาถ้าเราอุจจาระไม่ออกเนี่ยนะคะ มันเอาเข้าไปเลี้ยงเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์เราก็กินที่เราอีกอร่อยไหมคะ อ่ามันดูดซึมเข้าไปใช้ต่อ
แล้วการใช้กาแฟ
กาแฟนี้ร้อนแบบร้อน กาแฟนี้ใช้ได้ แต่เราต้องเช็คตัวเราว่าเราใช้แล้วสบายไหม ถ้าร่างกายเราร้อนอากาศก็ร้อน เราไปใช้กาแฟ มันก็เพิ่มความร้อน แต่ถ้ามันถอนพิษไม่ทันนะคะ พิษเราพิษของกาแฟก็เข้าอีก แต่ถ้าเราไปอยู่ที่อากาศเย็นๆ อย่างเช่นดอยอินทนนท์เชียงใหม่เชียงราย อากาศเย็นนะคะ เรามาเรามาทำดีท็อกซ์ด้วยกาแฟ เราต้องเช็คตัวเราด้วยว่าโปร่งโล่งเบาสบายไหม มีตัวชี้วัดด้วยนะคะ ถ้าทำแล้วไม่สบายมันอั้นอยู่ก็แสดงว่าไม่โปร่งไม่โล่ง ถ้าโปร่งโล่งเบาสบายเวลาทำเสร็จแล้วนะคะ เดินนี่เหมือนเหาะเลยค่ะ <laughs> คือเบาตัวสบายนะคะ นั่นเราเช็คตัวเรานะคะ เอาจุดสมดุลของเราเป็นหลัก ถึงแม้ว่าในทฤษฎีเขาจะบอกว่าทำหนึ่งสองสามสี่ เราต้องเช็คสภาวะร่างกายเรา สภาวะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ มลภาวะข้างนอกนี่เหมือนก็จริง แต่พอเรารับไปแล้วเนี่ย บางคนเราเข้าไปในห้องแอร์ทำไมคะ บางคนบอกเย็น บางเราบอกเราร้อน ถูกไหมคะ อุณหภูมิเหมือนกันน่ะในห้องอ่ะ แต่ทำไมเรารับไม่เหมือนกันล่ะ เพราะฉะนั้นตัวเรานี่คือต้องเช็คตัวเองนะคะ มาตรฐานของทฤษฎีเป็นแบบหนึ่ง แต่ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า เราต้องเลือกสมุนไพรให้เหมาะกับเรานะคะ ถ้าสมุนไพรเหมาะกับเราแล้วเนี่ย จะเหมาะยังไงก็เช็คโปร่งโล่งเบาสบายหลังจากทำนะคะ อ้าว ตอนนี้ผู้ป่วยรอนานแล้ว
ค่ะก็เดี๋ยวขอเสริมขอเสริมคุณนพนิดนึงนะคะ ก็คือน้ำที่เราใช้เนี่ย อย่างบางคนอาจจะคิดว่าเออเวลาร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันทำยังไง ไม่มีอะไรก็ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องคิดมากน้ำเปล่าก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าที่เออใช้น้ำปัสสาวะก็ใช้ได้นะคะ น้ำปัสเพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยจะใช้น้ำปัสสาวะของจอมเนี่ยประสบการณ์ของตัวเองใช้น้ำปัสสาวะเลยไม่ต้องไปหาคลอโรฟิล เพราะว่าเช้ามาก็ปัสสาวะใส่ กระบอกดีท็อกซ์แล้วก็เตรียมใช้ได้เลยนะคะ
เจือจางน้ำค่ะ
เจือจางน้ำค่ะ หรือว่าจะใช้น้ำปัสสาวะล้วนๆก็ได้ ก็คือสมมุติว่าเราฉี่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วก็ฉี่เก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วพอตอนเย็นเนี่ยเราก็มาดีท็อกซ์ได้นะคะ แล้วก็ข้อระวังข้อระวังของดีท็อกซ์ก็คือว่าเออหลังจากทานอาหาร หลังจากทานอาหารแล้วเนี่ยสักสักครึ่งชั่วโมงถึงจะดีท็อกซ์ได้นะคะ หลังอาหารแล้วอย่าเพิ่งไปดีท็อกซ์นะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะมีอาการจุกเสียดตามมานะคะ อันนั้นให้อันนี้ถือเป็นข้อระวังของการดีท็อกซ์แล้วก็จริงๆเราต้องบอกว่าการดีท็อกซ์เนี่ยเอ่อ detoxification เนี่ยนะ มันไม่ได้เฉพาะการสวนล้างลำไส้ใหญ่อย่างเดียว มันดีท็อกซ์ได้ทั้งทางผิวหนังทางร่างกายก็ก็คือทางส่วนอื่นก็ได้
พิษ
เช่นการที่เราเอาเราเอาผ้ามาเช็ดตัวหรือหรืออะไรต่างๆ การอาบน้ำชำระร่างกาย พวกนี้ถือเป็นการดีท็อกซ์เหมือนกัน เพราะว่าเป็นการชำระพิษออกทางผิวหนังนะคะ ค่ะ อ่างั้นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมข้อห้ามนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นอกจากข้อห้ามตรงนี้แล้วสำหรับคนที่ผ่าตัดลำไส้ใหญ่มานะคะ หลังจากผ่าตัดแล้วสามเดือนนะคะ สามารถทำดีท็อกซ์ได้ แต่ช่วงช่วงที่เรามีแผลเนี่ยนะคะก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราทำดีท็อกกัน วิธีที่ถูกต้องทำยังไงนะคะ
พี่ขอแป๊บนึงเดี๋ยวลืม
ค่ะ
ทุ่มทุ่มหนึ่งนี่ยังทำได้ไหมคะทุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ
ยังทำได้อยู่ค่ะ
ตลอด
ไม่สบาย
ได้
ไม่สบาย รู้สึกไม่สบายตอนไหนทำได้ตอนนั้นนะคะ ทำได้ เพียงแต่ว่าก็ เอ่อ อยู่ที่ว่าเราอยู่ที่ไหนตรงไหนเนาะ
ไอ้เวลาทำนี่เช้าหรือว่าคืนอันไหนดีที่สุดคะ
ให้เราเช็คตัวเรา นะคะมาตรฐานนี้ก็คือหลังที่เราถ่ายออกไปแล้ว นะคะที่เราสมมุติเราอุจจาระออกไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วหลังทำหลังหลังจากนั้นก็ได้ แต่ถ้าเราช่วงไหนเราไม่สบายตัวอึดอัดแน่นอะไรก็แล้วแต่เราเช็คตัวเราเราสามารถระบายพิษเพราะว่าดีท็อกนี่จะระบายพิษได้เร็วแม้ที่เราบอกไปแล้วไม่เฉพาะอุจจาระบางคนบอกว่าฉันอุจจาระทุกวันฉันถ่ายทุกวัน นะคะบอกเราว่าพิษมันมีสามอย่างพลังงานความร้อนนะคะแล้วก็อุจจาระใช่ไหมคะแล้วก็น้ำเสียเพราะฉะนั้นแล้วลองทำดูสิคะถ้าว่าเราถ่ายแล้วเนี่ยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยน้ำเสียยังออกมาเลยมันจะเหลืองๆนะคะลองเช็คด้วยตัวเอง
ค่ะ
มีข้อห้ามไหมคะว่าห้ามทำบ่อยแค่บ่อยบ่อยมากมากแค่ไหน
เอ่อมีข้อห้ามไหม ถ้า ถ้าสำหรับในเรื่องข้อห้ามของตรงนั้นเนี่ย พวกเราไม่มีข้อห้ามตรงนั้น ถ้าในสำหรับการทางแพทย์วิถีธรรมนะ อย่างที่บอกว่าพี่น้องต้องกลับไปที่จุดเดิมว่าเราคือหมอที่ดูแลตัวเอง ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ทำได้บ่อยเท่าที่ร่างกายเราต้องการ ทำได้บ่อยเท่าที่เรารู้สึกไม่สบายนะคะ คือไม่สบายเมื่อไหร่เวลาไหนใช้ได้หมด แล้วก็การดีท็อกซ์เนี่ยมหัศจรรย์มาก ไม่ใช่เฉพาะแค่ล้างลำไส้เท่านั้น แต่ว่าบางท่านมีอาการปวดหัวตัวร้อน ปวดศีรษะ บางท่านมีเอ่อความดันสูง ลองดีท็อกซ์ดูนะคะ ร่างกายจะเบาโปร่งโล่งสบาย หรือว่าบางท่านเนี่ยปวดเมื่อยเนื้อตัว ปวดบ่า ปวดบ่าแบบทำยังไงก็ไม่หาย ไม่ ไม่ ไม่บรรเทาสักที ไปดีท็อกซ์ซะโล่งเลยนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อตรงช่วงบ่าเนี่ยเป็นทางเดินของลมปราณลำไส้ใหญ่ เวลาที่เราคลายพิษลำไส้ใหญ่ไปแล้วเนี่ย บ่าเราก็จะโล่งโปร่งสบายนะคะ อันนี้จะเป็น จะเป็นข้อดีของการดีท็อกซ์นะคะ
แต่เวลาท้องผูกเนี่ยแล้วแบบทำดีท็อกซ์ได้เลยไหมคะ
ทำได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
โดยที่ไม่ต้องถ่ายก่อน
ทำได้เลยทำได้เลย
ไม่จำเป็นค่ะถ่ายไม่ต้องถ่ายก่อนทำได้เลยเพราะว่าอึดอัดเก็บไว้เดี๋ยวมันไปเลี้ยงเซลล์ไม่รู้นะ
ค่ะ
<laughs> มันดึงเข้าไปเลี้ยงเซลล์แล้วเซลล์เราก็ต้องกินของที่เราถ่ายอย่างเงี้ยนะคะทำให้เป็นโรคได้
ค่ะ ค่ะ บางท่านอาจจะเริ่มมีคำถามกังวลว่าถ้าดีท็อกซ์ทุกวันแล้วฉันจะสามารถถ่ายได้ปกติไหม ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าตามประสบการณ์ของตัวเองถ่ายได้ตามปกตินะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ใช่ว่าไม่ดีท็อกซ์แล้ววันนี้จะไม่ถ่าย แต่ทีนี้ว่าเอ่อเวลาเขาอาจจะคลาดเคลื่อนไป อย่างเช่นปกติเราเคยถ่ายได้ตอนเช้า ถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้ดีท็อกซ์หรือว่าเราเราเว้นการดีท็อกซ์ไป การถ่ายเนี่ยอาจจะไปถ่ายตอนช่วงบ่ายช่วงเย็นแทน อันนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยเช้านี้ ทำไมไม่ออก ทำไมไม่มา นัดกันไว้แล้ว ยายเจ้าไม่ออกมาอะไรเงี้ย ไม่ต้องกังวลนะคะ สบายๆ แล้วก็พอถ้าเกิดเราไม่ดีท็อกซ์เราก็จะสามารถขับถ่ายได้ตามปกติเวลาไหนเท่านั้นเองแต่อย่าง
แล้วถ้าข้ามวันล่ะคะหมายถึงว่าคือดีท็อกซ์แล้วแบบมันก็คือจะจะล้างออกไปแบบเกือบจะหมดแล้วใช่ไหมคะวันรุ่งขึ้นมันก็จะไม่มีอะไรที่จะออกมาตามธรรมชาติแล้ว
ค่ะ อ๋อไม่หรอกค่ะ เพราะว่าอาหารเนี่ยนะที่ที่เราทานเข้าไปเนี่ยนะคะ ระยะเวลาระยะเวลาของการเดินทางของการย่อยนะคะ ของการย่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอาหารที่เราทานเข้าไป ถ้าเราทานเป็นผักผลไม้ยิ่งเป็นฤทธิ์เย็นอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ย อย่างเช่นน้ำคลอโรฟิลที่ที่จวงแนะนำให้พี่น้องทานเข้าไปเนี่ย เราจะพอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายจะสดชื่นมีกำลัง เพราะว่าร่างกายดูดซึมได้ง่าย พอร่างกายดูดซึมได้เซลล์เอาไปใช้ได้เลย ผักผลไม้ที่ทานเข้าไปถ้าเราเคี้ยวละเอียดละเอียดเข้าไปใช่ไหมคะ ร่างกายดูดซึมได้ง่ายการขับถ่ายก็ง่าย แต่ว่าถ้าพี่น้องทานเนื้อสัตว์เข้าไป อย่างเช่นเออเมื่อเช้าได้ยินรสสุคนบอกกับพี่น้องไปว่าการทานเนื้อวัวเข้าไปเนี่ยย่อยยากใช่ไหมคะ ลำดับของเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากก็มี ถ้าเราทานเนื้อปลาจะย่อยง่าย การขับถ่ายก็จะง่าย แต่ถ้าเมื่อไหร่ยิ่งทานเนื้อสัตว์ที่มีความเหนียว มีความทนทาน เพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยวัวควายทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่อดทนบึกบึนเนาะ ยิ่งไปกินเนื้อของเขาเนี่ย เราก็จะความที่เขาจะจะย่อยจะอะไรต่างๆ ก็จะก็จะยาก เนื้อเนี่ยนะคะ ใช้เวลาย่อยเนี่ยหลายวันนะ เออหลายวันนะกว่าจะออกเนี่ยกว่าจะออกมา บางคนอยู่ในนั้นแบบว่าสองวันสามวันเนาะกว่าเขาจะเดินทางออกมา ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราทานเข้าไป อย่างเช่นถ้าสมมุติเราวันนี้เราดีท็อกซ์แล้วเนี่ย แต่วันนี้เนี่ยเรากินส้มตำ วันนี้เรากินส้มตำเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์ เรากินผักผลไม้กินส้มตำเข้าไป พรุ่งนี้เขาก็ออกแล้ว หรือไม่เย็นนี้เขาก็ออกแล้ว ถ้าสังเกตดูตัวเองนะคะ อ่า ประมาณนี้หรือเปล่าใครมีประสบการณ์ ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรากินหมูกระทะ เมื่อไหร่เรากินหมูกระทะเป็นไงคะ กี่วันออก หมูกระทะถึงจะออกมาให้เราเห็นหน้า หลายวันไหมคะ
แยกไม่ออก
แยกไม่ออก <laughs> แยกไม่ออก โอเค เดี๋ยวก็เดี๋ยวต่อไปเนาะจะสามารถแยกออกได้เป็นลำดับลำดับเนาะนะคะ อ่า งั้นเชิญรสสุคนค่ะ
ค่ะก็นะคะอุปกรณ์ก็รู้แล้วนะคะมีขวดนะคะดูนะคะมีสายวาล์วด้วยนะคะแล้วก็เราอาจจะใช้น้ำมันหล่อลื่นนะคะเป็นโลชั่นก็ได้หรือว่าจะจุ่มไปในน้ำปกติก็ได้ใช้เจลก็ได้นะคะว่านหางจระเข้นะคะก็นี้อย่างนี้ก็ได้ปกติพวกเรารูมันรูมันเปิดเอง
อย่างนี้ก็ได้
<laughs> ยังไม่ทันทำ <laughs> เพราะว่าเราก็จะจุ่มในน้ำนั่นแหละค่ะแล้วเราก็เข้าไปสักประมาณ ข้อนิ้วมือหนึ่งของเราเนี่ยนะนิ้วชี้ก็ได้นะคะก็ประมาณสามนิ้วเนี่ยนะคะแล้วก็ นอนราบหรือว่าจะท่ายืนก่อนคะ
เอ่อต้องบอกว่าท่า
ถ้า
ท่าของการดีท็อกซ์นะคะ มีด้วยกันสามท่าสามท่าท่ามาตรฐานท่ามาตรฐานทั่วไปเลย basic เลยคือท่านอน
ถ้านอนตะแคงขวา
นะคะท่านอน อ่าท่านอนตะแคงขวาอันนี้พี่น้องบางคนที่รู้จักการดีท็อกซ์มาแล้วก็จะรู้จักอีกสองท่าอีกสองท่าก็คือเป็นท่ายืนแล้วก็ท่านั่งนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไป
ส่วนส่วนของน้ำนะคะถ้าท่านใหม่เลยนะคะให้เช็คตัวเองดูมาตรฐานก็ประมาณห้าร้อยนะคะถึงเอ่อพันห้าห้าร้อยก็ประมาณไหนคะ
เพื่อนค่ะ
อ่า
ครึ่งหนึ่ง
นะคะห้าร้อยก็ครึ่งเดียวนะคะอันนี้จิตอาสามือโปรค่ะใส่เต็มเลยลำไส้ยาว
เอาไว้ลอง
<laughs> นะคะอันนี้เราก็เลือกดูนะคะน้ำประมาณไหนเหมาะกับเรานะคะ ถ้านอนตะแคงขวานะคะ เราก็จับตัวเรานะคะอยู่ในห้องน้ำก็ปูก็ได้นะคะไม่ปูก็ได้ถ้าห้องน้ำเราสะอาดตะแคงขวา นะคะ แล้วก็ขาก็พาดไปเหมือนเรานอนไก่ไก่หมอนข้างนะคะ
อ๋อ
นอนบนแขนก็ได้นะคะ
ค่ะนิดนึงนะคะเวลาที่เราใส่น้ำไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราเตรียมอุปกรณ์เนี่ยเราจะต้องเปิดวาล์วน้ำก่อนในครั้งแรกเพื่อที่จะไล่อากาศ อ่าไล่ออกมานิดนึงนะคะอ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะไล่อากาศ
ไล่อากาศออกนะคะเพื่อว่าเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะไม่ทุดๆๆๆอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อ่าหนึ่งข้อนิ้วมือของเราโดยประมาณโดยประมาณใช้วัสลินก็ได้จุกน้ำก็ได้ความสูงค่ะ
แล้วเวลาความสูงนะคะก็ประมาณสองข้อศอกของสะโพกเราเนี่ยนะคะหรือว่าเราแขวนไว้กับตรงกลอนประตูถ้ามันสูงไปเราเอาไม้แขวนเสื้อแขวนอีกทีหนึ่งจะต่ำลงนะคะ
อ่า เราก็สมมุติว่าเราเสียบเข้าไปแล้วอ่าสมมุติว่าเราเสียบเข้าไปแล้วพอเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยพอเข้าไปนิดนึงแล้วเราก็จะเริ่มเดรนน้ำวิธีการเดรนน้ำก็คือว่าเราเนี่ย จะใช้วิธีอันนี้นะคะจุกตรงนี้เป็นตัวล็อกวาล์วตรงนี้เป็นตัวล็อกใช่ไหมคะเราเลื่อนสายยางไปเราเลื่อนสายยางไปเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เรา เราเลื่อนไปปุ๊บพอจนสุดตรงตรงตรงช่องที่เป็นช่องใหญ่เนี่ยน้ำจะแดงเกินไปให้เราหมุนกลับมา กลับมาในร่องสุดท้ายสุดท้ายที่จะออกสู่วงกลมนะคะน้ำก็จะค่อยๆไหลน้ำก็จะไหลลักษณะแบบนี้
แต่ว่าถ้าเราไม่ทันเราก็จิกสายยางก็ได้ค่ะ
อ่า
จิกก็จะหยุดเห็นไหมคะถ้าเราไม่ทันนะคะเราจิกก็หยุดถ้าเราปล่อยก็อย่างนี้
ค่ะ อ่าแบบนี้แบบนี้ก็คือเรียกวิธีการเดนน้ำเข้าไปนะคะก็คือดันน้ำเข้าไปนะคะอ่าถามว่าเรา ดีท็อกซ์นานแค่ไหนเราจะต้องนอนท่านี้อยู่นานแค่ไหน
พอน้ำเราหมดขวดแล้วนะคะเราก็หันตัวเองกลับมานะคะนอนในท่าหงาย นะคะแล้วก็เราก็นวดหน้าท้องเบาๆคลึงเบาๆทวนเข็มนาฬิกานะคะทวนนะคะไปด้านไหนคะด้านซ้ายของเราใช่ไหมทวนทวนเข็มนาฬิกานวดเบาๆหายใจเข้าลึกๆนะคะผ่อนคลายนะคะถ้าสมมติว่ารู้สึกปวดถ่ายครั้งแรกเนี่ยให้อั้นไว้ นะคะแต่ถ้าอั้นไม่ไหวเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะข้าเจ้าจะไปแล้วก็อย่าไปฝืนเพราะว่าจุดสมดุลอยู่ที่อะไรร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันความพอดีของเราถ้าร่างกายมันสั่งเจ้าเข้าแล้วเนี่ย นะเราก็ต้องตามใจร่างกายต้องอ่านเสียงร่างกายบ้าง นะคะอันนี้นี่ก็คือคุณเอ้าเจ้าเข้าแล้วล่ะคะ นะคะปวดแล้วนะคะก็เราหันนะคะนวดไปเรื่อยแล้วก็เราไปนั่งถ่ายนั่งถ่ายโดยไม่ต้องเบ่งนะคะให้เขาออกมาปกติ นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองอยู่ได้นะคะบางทีอ่านหนังสือเพลินเฮ้ยมันเข้าไปเลยไม่ออกมานะอ่านอ่านไปแบบประมาณสักยี่สิบนาทีอ่ะยังอยู่เลยอ่ะ นะบางทีสวนเข้าไปแล้วเนี่ยเพราะว่าข้างในร้อนมากอ่ะเพราะร่างกายมันขาดน้ำมันก็เลยอมน้ำดีท็อกไว้เลยเพราะฉะนั้นร่างกายฉลาดนะคะบางทีร่างกายเราร้อนเนี่ยเขา เกาะน้ำเราไว้เลยนะ นะบางครั้งมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายก็อย่าไปตกใจนะคะเพราะว่าเทคนิคของคุณหมอนะคะอย่ากลัวตายอย่ากลัวโรคอย่ากังวลอย่าเร่งผลเพราะฉะนั้นถ้ามีความกลัวว่าน้ำเข้าไปมันไม่ออกมากังวลมากๆเลยมันทำให้ร่างกายเรามีเอฟเฟกต์นะคะเกิดการ reflex แบบ ซึ่งเราอาจจะแบบแย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังด้วยถ้าสมมติว่าเอ่อเราอยู่ประมาณไหนก็ปล่อยไปทำสบายๆพอพอเราคิดว่ามันไม่ออกเราก็เดินไปทำนู่นทำนี่กลับมามันออกสบายเลยอย่าไปต้องกังวลว่าน้ำมันเข้าไปไม่ออกมาฉันกังวลจะออกไปข้างนอกก็ออกไม่ได้ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องผ่อนคลายตัวเองด้วยนะคะไม่ให้มีความเครียดในการทำ นะคะ
ค่ะก็แต่ว่าถ้าท่านไหนมีความสามารถในการที่จะกลั้นไว้ได้นานนะคะกลั้นไว้ได้นานได้แต่ว่าอย่าให้เกินยี่สิบนาทีนะคะยี่สิบนาทีนี้พอแล้วเก่งมากแล้วนะคะไม่ต้องเก่งเกินยี่สิบนาที แต่ว่าถ้าท่านไหนอั้นไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
ดูอ่านร่างอ่านสัญญาณ
ก็เห็นท่าทางก็จัดการได้เลยนะคะ
ค่ะดูฟังเสียงสัญญาณร่างกายเรานะคะ
ถาม มีเพื่อนคนหนึ่งเขาไปที่สันติอโศกแล้วก็แนะนำให้ผู้หญิงเนี่ยแต่ให้มาอบรมนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่า ถ้าน้ำไหลเข้าไปเยอะมันจะไปเข้าปอด
ค่ะ
เข้ากระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วมันจริงป่ะนะเขาบอกว่าทำแล้วมันอันตราย
เอ่อการดีท็อกซ์นะคะต้องบอกว่าอันนี้เป็นเป็นประสบการณ์เนาะเป็นประสบการณ์ก็คือมีคุณหมอแพทย์ทางเลือกหลายท่านนะคะต้องบอกว่าศาสตร์ของแพทย์ทางเลือกมีเยอะเนาะคุณหมอก็มีหลาย แบบนะคะ ฉะนั้นจอมจะตอบคำถามนี้ด้วยความมั่นใจในในประสบการณ์ของตนเองว่าเท่าที่เคยทำมานั้นเนี่ยน้ำก็ไม่เคยไหลไปสู่ปอดสู่กระเพาะตรงช่วงไหนเพราะว่าร่างกายของมนุษย์มีความมหัศจรรย์แล้วก็วิเศษมากเขาจะมีวาล์วปิดเขาจะมีวาล์วปิดอัตโนมัตินะคะช่วงของลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปสู่กระเพาะสู่อะไรได้ถ้าจะขึ้นไปแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่ก็เชื่อว่าในองค์ความรู้ของคุณหมอท่านอื่นๆเนี่ยท่านก็คงจะมีความรู้ที่สามารถที่จะเอ่อที่จะบ่งบอกตรงนี้ได้อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ เราพิจารณาเอานะคะพิจารณาเอาเองเพราะอย่างที่บอกว่า เออเป็นหมอดูแลตัวเองเนาะเป็นหมอดูแลตัวเองฉะนั้นเราดีท็อกซ์สบายหรือไม่สบายน้ำไหลไปตรงจุดไหนในร่างกายเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้นะคะ
ปริมาณน้ำประมาณสักเอ่อหนึ่งลิตรหรือว่าหนึ่งลิตรกว่าๆเนี่ยค่ะ
ปริมาณน้ำเนี่ยเออปริมาณน้ำเนี่ยถ้าอย่างพวกเราเนี่ยอย่างของพวกเราเนี่ยก็คือในกระบอกหนึ่งเนี่ยเราจะดีท็อกซ์ได้ประมาณสองครั้งในส่วนของผู้หญิงนะคะในส่วนของผู้หญิงหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะได้ประมาณสามครั้งแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะอาจจะต้องเติมอีกรอบหนึ่งสำหรับการทำสองครั้งแล้วก็การทำดีท็อกซ์เนี่ยจะทำหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับความสบายของตัวเองถ้าทำครั้งแรกแล้วยังรู้สึกแบบโอ้ยังไม่เบายังไม่โล่งยังทำต่อได้อีกนะคะ
ต่อเนื่องไปเลย
ต่อเนื่องได้เลยหรือว่าจะหยุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกลับมาทำก็ยังได้นะคะ
คือไม่ต้องหมดขวดก็ได้
ไม่ต้องหมดขวดก็ได้ไม่ใช่บางท่านพยายามดีท็อกซ์ดีท็อกซ์ไปรอบแรกรู้สึกเบาสบายแล้วแต่พยายามจะทำให้หมดขวดอีกไม่ได้นะคะ
อย่าเสียดายของ
เดี๋ยวจะหมดแรง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเกิดอาการหมดแรงเดี๋ยวเป็นลมในห้องน้ำได้นะคะขึ้นอยู่กับความสบายของตัวเองแล้วก็เราสามารถเช็คได้จากน้ำของอุจจาระที่ออกมานะคะถ้าเราทำหลายรอบแล้วเนี่ยน้ำอุจจาระที่ออกมาเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีสีใสๆแล้วถ้าสีใสๆเนี่ยแสดงว่าเขาหมดแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเขายังมีสีขุ่นอยู่เราก็จะยังรู้สึกไม่สบายเราก็จะสามารถที่จะดีท็อกซ์ต่อได้อีกใช่แล้วการดีท็อกซ์เนี่ยนะคะสำหรับผู้หญิงที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยจะช่วยได้มากนะคะ คือมหัศจรรย์ไหมเราดีท็อกซ์ลำไส้ใหญ่ในขณะที่เราปวดมดลูกแต่ว่าพอเราดีท็อกซ์ลำไส้ใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยอาการปวดมดลูกนั้นเนี่ยจะบรรเทาลงบางคนหายบางคนก็จะบรรเทาคลายลงไปเลยเพราะว่าความเย็นจะเข้าไปช่วยซึมซับ ความร้อนออกมานะคะ ค่ะอ่าถ้ายืน
แล้วแล้วถ้า คุณจอม
ถ้ายืนค่ะ
แล้วแล้วถ้าเกิดดีท็อกซ์แล้วมันมีทั้งเนื้ออุจจาระด้วยแล้วก็ น้ำด้วย
ค่ะ
เป็นปกติค่ะ
เป็นปกติค่ะเป็นปกติเป็นปกติแล้วก็เอ่อย้ำนะคะว่าเดี๋ยวบางท่านอาจจะดีท็อกซ์ครั้งแรกแล้วเวลาที่ดีท็อกซ์เข้าไปแล้วเนี่ยน้ำดูดเข้าไปหมดขวดอย่างที่คุณรสสุคนบอกแล้วไม่ออกมา น้ำไม่ออกมาคือน้ำเก็บเอาไว้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ดีท็อกซ์ซ้ำเดี๋ยวเขาก็ออกมาเอง เขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เพียงแต่ว่าอย่าตกใจ เพราะว่าถ้ายิ่งตกใจถ้ายิ่งกังวล เขายิ่งกักเอาไว้นะ ถือว่าเขาได้แต้มเขาเหนือกว่าแล้วนะ ใจเราน่ะ ใจเนี่ยสำคัญนะ เออ ใจเนี่ยสำคัญนะ แค่ตกใจแค่นิดเดียวอ่ะ ตกใจแค่นิดเดียวเองอ่ะ มันมีผลแบบว่าเป็นร้อยเป็นพันเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าตกใจ นะคะทุกอย่างแก้ไขได้
ที่ที่ ที่จะถามค่ะก็คือว่าสมมติปริมาณหนึ่งลิตรเนี่ยมันขึ้นไปถึงปลายลำไส้ใหญ่ส่วนบนไหมคะ
เอ่อขึ้นไปถึงปลายปลายลำไส้ใหญ่
เขา
เอ่อ ขึ้นอยู่กับ
มันไปแค่ไหน
ลักษณะของท่า ท่าของการดีท็อกซ์ ถ้า ถ้าท่า ท่า ท่านอนเนี่ย ถือเป็นท่าที่ดีที่สุดในการดีท็อกซ์นะคะ ท่านอนเนี่ย ถ้าเป็นท่ายืน เอ่อ จะ จะเข้าไม่ถึง จะล้างไม่ ไม่ทั่วถึง แต่ใช้ได้ในเวลาที่เราอยู่ในสถานที่ที่จำกัด หรือว่าห้องน้ำไม่สะดวก ดีท็อกซ์ เอ่อ จะเข้าถึงส่วนไหนก็ได้ แต่ขอให้ออกมา ระบายออกมาเสีย เสียก่อน แล้วก็ท่านั่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ท่าที่ดีที่สุดบอกได้เลยคือท่านอน สามารถที่จะล้างเข้าไปได้นะคะ
แล้วเวลาสวนเข้าไปแล้วนี่ใช้เวลานะกี่นาทีคะถึงจะตัวเองก็ต้องลุกขึ้น
เออส่วนเข้าไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปวดท้องตอนไหนเวลาไหน อย่างบางคนอย่างที่บอกว่าบางคนเก่ง อั้นได้ ยี่สิบ นาทีก็ยังอยู่ได้
อ๋อหมายถึงนอนนอนพึงไปเรื่อย
นะคะ ใช่ค่ะ นอนคลึงไปเรื่อยๆ สบายใจทำไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าเดี๋ยวไปอยู่ในช่วงของการกดจุดลมปราณเนี่ย จะสอนให้กดจุดลมปราณลำไส้ใหญ่ร่วมไปด้วยนะคะ อ่า ถ้ายืน เชิญค่ะ ถ้ายืนนะคะ ก็คือว่าเราก็จะใช้ทุกอย่างเตรียมการอะไรหมดเสร็จสรรพ แต่ว่าถ้ายืน
ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดเราที่บ้านเราไม่ได้แขวนตะปูไว้นะคะ เราจะใช้ท่านี้ก็ได้ ใช้ท่านี้ก็ได้ ท่านี้เราจะเรียกว่าท่าเทพีสันติภาพนะคะ มองดูจะใกล้เคียงไหมคะ นะคะ ก็คือเราจะปล่อยวางน้ำอะไรทุกอย่างประมาณนี้หมดเลย แล้วก็วิธีการแขวนนะคะ ลักษณะของการแขวนเนี่ยก็คือใช้วิธีวัดง่ายๆ ตั้งข้อศอกขึ้นขนานขนานกันแบบนี้ จุดนี้เนี่ย จุดปลายนิ้วเราคือจุดของการแขวนขวดน้ำ ง่ายไหมคะ วัดแบบนี้ไม่ต้องเป็นเซนเป็นอะไรเนาะ เอาตัวเรานี่แหละเป็นบรรทัดฐานของการที่เราจะแขวนนะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีเดินน้ำเดนน้ำเหมือนปกตินะคะ สำหรับท่านั่ง ท่านั่งสำหรับสวเนาะ สำหรับสวบางท่านที่ เอ่อ อันนี้เป็นวิธีการที่ลูกหลานจะได้เอากลับไปทำให้พ่อแม่เนาะ ก็ท่านั่งก็ใช้วิธีนั่งนี่แหละค่ะ นั่งแบบนี้เนาะ แล้วก็
บิดก้น
เสียบเข้าไปบิดก้นนิดนึง อ่า บิดก้นนิดนึง แล้วเราก็เสียบ แล้วเราก็เดนน้ำเข้าไป แล้วเราก็กด แบบว่าช่วยกดท้อง ช่วยโกยท้องให้นะคะ แล้วก็ถ่ายตามปกติ เวลาที่ เวลาที่หมุนวนที่หน้าท้องเนี่ยนะคะ บางท่านอาจจะแบบ เอ๊ะ จะหมุนทวน จะหมุนย้อน
ๆอ่า
เข็มนาฬิกาไปทางไหน ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าตามสไตล์ถ้าตามสไตล์ของจอมทางไหนก็ได้เอาให้ตัวเองสบาย
นวดไปอะค่ะ
เพราะแล้วก็ถ้ายิ่งนานๆไป ถ้าพี่น้องทำเนี่ย ถ้ามีความชำนาญในการทำดีท็อกซ์แล้วเนี่ย เราจะรู้ แล้วถ้าเราเห็นระบบโครงสร้างร่างกายนะ เราจะเห็นว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงภาคของลำไส้ ปลายลำไส้จะอยู่ตรงตรงลงมาตรงตรงหน้าท้องเราใช่ไหมคะเราก็จะค่อยๆนวดหมุนวนตรงสะดือตรงสะดือตรงนี้ถ้าตรงนี้แข็งเขายังไม่ค่อยออกเราก็ค่อยๆโกยนิดนึงถ้านี้เขายังแข็งอยู่เราก็ค่อยๆโกยนิดนึงค่อยๆทำอย่างเงี้ยค่ะเราจะเรียนรู้ก็ค่อยๆทำเขาไปแต่ไม่ใช่ว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนวดแรงๆอย่างนี้ไม่ใช่นะคะค่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะ
เราเรากดจุดตามเส้นลมปราณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนั่งถ่ายแล้วเนี่ยถ้าเรากดจุดตรงที่เอ่อเรากำมือเนี่ยมันจะมีหมงกุตรงเนี้ยขึ้นมาเราก็กดเส้นเหอกู่เนี่ยค่ะนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็ อ่ากางนิ้วแบบนี้
ค่ะ
เอาอีกนิ้วหนึ่งขึ้นมาอ่ะ รถพูดไปเดี๋ยวพี่
ค่ะ
นิ้วโป้งค่ะ
นิ้วโป้งนะคะ ก็กดตรงตรงง่ามกล้ามตรงข้อแขนเราเนี่ยนะคะ สักหนึ่งนิ้วเข้ามาแล้วกดนะคะตัวนี้มันจะไปช่วยนะคะกระตุ้นตรงลำไส้ใหญ่ นะคะลมปราณเขาลิงก์กันเห็นไหมคะไกลลำไส้ใหญ่มันไกลไกลทำไมกดตรงนี้แล้วบางทีนะคะ
กดเอียงไปทางนิ้วชี้
อุจจาระจะออกมาเลยค่ะ
กดเอียงไปทางนิ้วชี้
นั่งค่ะนั่ง ถ้านั่งตอนนั่งถ่ายอยู่ถ้าเราอยากจะให้อุจจาระออกมานะคะเราก็กระตุ้นจุด
กดกด
พูดถึงเวลา
ลมปราณนิดนึง
เสียบสายได้
นะคะเดี๋ยวจะได้เรียนกดจุดโยคะช่วงบ่าย
อ่าเดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงบ่ายสอง
นะคะแต่ว่าถ้าช่วยตรงนี้ได้ก็ดีนะคะ
ไม่เคยไม่เคยนอนนอนเพราะว่ามันไม่สะดวก
กดอันนี้ช่วยอะไรนะคะ
ที่บ้านมันเป็น
นิ้วก็ได้ค่ะดึงนิ้วก็ออกนะ
กระตุ้นลำไส้
จุดนี้
คะเพราะว่าเมื่อเช้ารถก็ลองนิ้วตรงข้ามนิ้วก้อยนะคะดึงลูดทุกนิ้วก็ออกเหมือนกัน
ค่ะ
เออลูกปลายลงไปปลายนิ้วอ่ะ
ค่ะลูดไป ใช่ก็จะออกนะคะ
รูดตรงนิ้วเองก็ออกแล้ว
จุดจุดที่จุดที่คุณรถบอกพี่น้องเนี่ยค่ะคือก็คือเป็นจุดเส้นลมปราณลำไส้ใหญ่นะคะแล้วก็จุดนี้เนี่ยเออจะเรียกว่าเหอกู่เหอกู่ก็คือเป็นจุดถอนพิษถอนพิษของลำไส้ใหญ่แล้วก็จุดเหอกู่เนี่ยสำคัญนะคะเป็นจุดแก้เผ็ดแก้ปวดทุกชนิดไม่ว่าจะปวดปวดหัวปวดฟันปวดอะไรตรงไหนนะคะสามารถที่จะกดจุดเหอกู่นี้ได้นะคะสามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้ในการที่จะบรรเทาอาการนะคะปวดใจก็กดได้นะปวดใจทำสมาธิแล้วก็กดเหอกู่ไปเรื่อยๆนะคะค่ะเออแล้วทุกคนมีอะไรอีกไหมคะดีทอกซ์
เวลาดีเขาเนี่ยใส่ด้วยปั๊มมันอั้นไม่อยู่พอใส่ปั๊บน้ำหมดปุ๊บก็ปวดถ่ายเลย
ค่ะ
เป็นอะไรไม่รู้
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถ่ายได้ปกติไม่มีอะไรค่ะ
แต่ก็ไม่เคยนอนเพราะว่ามันไม่สะดวกที่บ้านต้องนั่ง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าปวดถ่ายอั้นไม่ได้ก็ถ่ายได้เลยนะคะเป็นปกตินะคะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าท่านไหนอยากจะรู้สึกแบบว่าโล่งถ้าตามประสบการณ์ของตัวเองนะตัวเองใช้ใช้น้ำมะนาวด้วยบางครั้งนะคะใช้น้ำมะนาวก็คือใช้น้ำใช้น้ำสะอาดนี่แหละแล้วก็บีบมะนาวไปสักครึ่งซีกนะคะบีบมะนาวไปสักครึ่งซีกก็จะรู้สึกได้ความแบบว่าได้ความโล่งเบาเบาอีกแบบหนึ่ง
มันไม่
มีไหมกากมะนาว
อ๋อกากมะนาวไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อยแค่ระวังเม็ดมะนาวแล้วกัน
อย่างนี้น้ำ น้ำต้มหรือเปล่าคะใช้น้ำต้มไหม
ใช้น้ำธรรมดาใช้น้ำใช้น้ำก๊อกปกตินะคะใช้
น้ำก๊อกเนี่ย
อุณหภูมิห้องไม่ไม่ต้องให้อุ่น
น้ำก๊อกปกติใช่อุณหภูมิห้องเวลาดีท็อกซ์นะคะเออจะมีคุณหมอบางท่านแนะนำให้ใช้น้ำอุ่นก็ใช้ได้แต่ว่าใช้จังหวะที่อากาศเย็น
อืม อืม
เราค่อยใช้น้ำอุ่นแล้วเวลาใช้น้ำอุ่นให้ระวัง เออพี่น้องอาจจะเคยได้ข่าวที่คนใช้น้ำอุ่นแล้วแล้วลำไส้ทะลุอันนั้นต้องระวังนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้น้ำที่อุ่นมากอุ่นจนร้อนมีผลกับลำไส้เรานะถ้าให้ปลอดภัยเนี่ยใช้น้ำธรรมดาดีกว่าไหมหรือว่าก็ต้องตรวจเช็คให้ดีว่าน้ำอุ่นอันนั้นเนี่ยมันอุ่นใช้ได้แล้วจริงๆนะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่บางทีช่วงเวลาที่มันเข้าไปในลำไส้ใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางคนความรู้สึกชานะความรู้สึกชาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันสัมผัสมันสัมผัสอะไรปกติเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเป็นเพราะว่าเราถูกล้อมเราถูกล้อมเอาไว้ด้วยพิษภัยต่างๆรอบตัวเราไม่ว่าจะจากอาหารอากาศอะไรต่างๆประสาทสัมผัสในการรับรสรับกลิ่นรับอะไรสัมผัสของเราต่างๆเนี่ยมันค่อยๆที่จะ ประสิทธิภาพมันค่อยๆที่จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปรับสมดุลแล้วเนี่ยปรับสมดุลร่างกายแล้วเนี่ยเอ่อประสาทการรับรสสัมผัสต่างๆพวกนี้เนี่ยมันจะกลับคืนมานะคะค่ะงั้นก็เดี๋ยวพวกเราขอจบเรื่องการดีท็อกซ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีให้ตอบคำถามต่อเพราะว่าตอนนี้น่าจะได้เวลาทานอาหารแล้วเดี๋ยวเราจะขอเชิญเจ้าของบ้านนะคะขอเชิญพ่อวิจิตรนะคะ
อย่างนี้เหรอตัวซางตัวซางเมมาครับตัวซาง
ค่ะ เอ่อตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
สิบเอ็ดโมงสิบโมงนิดๆยังไม่
กั้นไปนิดนึง
สิบเอ็ดโมง